สวัสดีครับ ผมบิ๊กปฐมพลครับ
ผมณัฐณัฐวุฒิครับ
พบกับเราสองคนได้เป็นประจำในรายการ SET UP ติวเข้มทุกเรื่องการลงทุน รายการที่จะมาคุยสาระการลงทุน วิธีการลงทุน แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจต่างๆนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับเราก็มาในซีรีส์ใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็น เรื่องของนะครับ Zoom การลงทุนกับ KTX research นะครับก็จะเป็นการชวนพูดคุยนะครับว่าใน KTX research ของเราวันนี้มีตัว Product อะไรบ้างนะครับว่าท่านนักลงทุนเนี่ยจะสามารถนำบทวิเคราะห์ไปประยุกต์ใช้กับการลงทุนได้ยังไงนะครับ มี Product อะไรที่น่าติดตามนะครับ ก็ส่วนของวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อหาในฝั่งของทางกลยุทธ์นะครับ ก็ทางกลยุทธ์ของเรามี Product เด่นๆอะไรบ้างครับ
ก็กลยุทธ์ของเราก็จะมี Product ที่มันเด่นๆอยู่ประมาณ3เรื่องนะ3ก้อนใหญ่ๆนะก็คือเรื่องของ
ครับ
Zoom นะครับ paper ที่เราเรียกกันว่า
ครับ
Zoom นะครับก็จะเป็น paper ที่ออกมาทุกๆวันเลยทุกๆตอนเช้าที่ให้นักวิเคราะห์ได้สามารถติดตามสถานการณ์ทั่วโลกเลยนะครับว่ามันมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนบ้างนะครับ
ครับ ครับ
รวมไปถึงตัว Special Report นะครับบางครั้งมีอีเวนท์ที่สำคัญสำคัญนะครับยกตัวอย่างเช่น การประชุมกนง.ที่เพิ่งประชุมกันไป
เมื่อวานสดๆร้อนๆเลย
นะฮะ
นะครับเมื่อเช้าเราก็มี
ก็ เราก็จะมีใช่ก็จะเป็น
report ออกไปนะครับว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีมุมมองยังไง
ครับ
ประยุกต์ใช้กับการลงทุนยังไงบ้างนะครับ
รวมไปถึงเรื่องของบทวิเคราะห์ที่มีการติดตามสถานการณ์ในระดับ weekly
เราตามให้ทุกสัปดาห์นะครับ weekly
monthly ก็มีนะครับรวมและ
ทุกเดือน
quarterly
ครับทุกไตรมาสเลย
งั้นโดยรวมเนี่ยเรามีตั้งแต่ daily weekly monthly และ quarterly เลยนะครับก็มีให้
ครับซึ่งติดตามได้ทาง
กรุงไทย XSpring ของเรานะครับซึ่งช่องทางในการติดต่อเราจะมีให้ดู3ช่องทางนะครับก็คือผ่านเว็บไซต์ของกรุงไทย xspring.com นะครับอีกช่องทางหนึ่งผ่าน Facebook ก็ได้นะครับก็ search ได้เลยนะครับคำว่ากรุงไทย XSpring นะครับ
ครับ
และใครที่เล่น Twitter นะครับก็สามารถเข้าไปค้นหานะครับไปดูเรื่องของบทวิเคราะห์ของเราผ่านตัวของ
ครับ
Twitter ก็ได้นะครับ ktx_security นะครับ
ครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ถ้าเป็นทาง Facebook กับ Twitter เนี่ยก็จะมีภาพที่เป็นอินโฟกราฟิกด้วยนะครับเป็น
ครับ
ภาพย่อยง่ายๆนะครับสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็มีการสรุป story ต่างๆของบทวิเคราะห์ของเราเนี่ยทั้งหมดที่มีนะครับใส่เข้าไปให้ดูนะครับขณะที่ถ้าเกิด
ครับ
ในแต่ละรูปเนี้ยก็มีเนื้อหาแล้วก็มีลิงก์ไปยัง paper ด้วยนะครับแต่ว่าก็จะมีบาง paper นะครับที่ควรจะเข้าผ่านเว็บไซต์นะครับ login เข้ามาก็จะรับ paper ฉบับเต็มไปศึกษาได้นะครับโดยเฉพาะไอตัวที่เป็น
ครับ
Zoom
ครับ
ตัวกลยุทธ์ที่ออกทุกวันของเรานะครับ
เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่า paper ตัวของ Zoom ก่อนเลยนะครับว่าใน Zoom เนี่ย มันมีอะไรให้เราดูกันบ้างนะครับ
ครับผมก็จะมีแบ่งเป็นอยู่ประมาณ 4 ส่วนนะครับที่สำคัญนะครับคือจริงๆ paper มันยาวนะครับก็จะมีทั้งภาพในส่วนที่เป็น wrap up global summary นะครับเป็นสรุปมาแล้วนะครับตลาดวันก่อนหน้าตลาดวันนี้แนวโน้มทิศทางจะเป็นยังไงนะครับปัจจัยที่ต้องติดตามมีอะไรบ้างหุ้นในธีมได้แก่อะไรแล้วก็หุ้นที่เราเลือก
ครับ
ที่เราแนะนำเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ติดตามได้ทุกวันนะครับแล้วก็ในตอนเช้าก็จะมีทางพี่ถนอมศักดิ์นะครับพี่ตีบางครั้งก็มีพวกผมไปแจมนะครับที่จะมา
ครับ
เล่าเกี่ยวกับตัว paper ให้ฟัง
ครับผม พอเราได้นะครับมุมมองในเรื่องของเศรษฐกิจในแต่ละวันแล้วอาจจะได้หุ้นด้วยนะครับว่าเราสนใจในหุ้นตัวไหนแล้วเนี่ยการจับจังหวะลงทุนนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ผ่าน
ครับ
ในเรื่องของการใช้ technical analysis นะครับซึ่งเราก็มีให้นะครับใน paper ของตัว Zoom
ครับผมก็สำหรับเทคนิคเนี่ยมันก็คืออย่างเช่นการตีกราฟนะครับการใช้
ครับ
indicator ทางสถิติต่างๆนะครับซึ่งในการวิเคราะห์ของเราเราก็จะเริ่มในส่วนของตลาดภาพรวมนะครับ
ครับ
ในเชิงของเทคนิคแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงแนวรับแนวต้านเป็นยังไง
ครับ
นะครับแล้วก็ มุมมองหรือว่าทิศทางที่เรามองมันเป็นยังไงนะครับนอกจากนั้นก็มีการประกอบสำหรับการลงทุนในหุ้นรายตัวนะครับว่า
อืม
หุ้นแต่ละตัวที่เราแนะนำอยู่นะครับหรือว่าที่น่าสนใจเนี่ยนะครับ มีแนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหน
อืม
นะครับแนวรับก็คือแนวที่ถ้าเกิดหุ้นมันปรับตัวลงมาเนี่ยมันน่ารับนะครับมันเป็นจุดที่น่าจะยืนได้ยืนแข็งแกร่งแต่บางครั้งมันก็อาจจะเป็นจุดที่ถ้าเกิดมันหลุดร่วงลงไปแล้วมันก็อาจจะมีการปรับฐานแล้วไปเทรดในกรอบใหม่นะครับ
อืม ครับ
ขณะเดียวกันก็มีทางด้านแนวต้านแนวต้านมันก็คือมันต้านอยู่นะครับตัวหุ้นมันปรับขึ้นไปมีแนวต้านอยู่ในระยะนี้ก็อาจจะเป็นจุดขายทำกำไรนะครับ
อืม
หรือบางทีมันก็เป็นจุดที่ถ้าเกิดมันทะลุผ่านขึ้นไปได้มันก็อาจจะ ขึ้นไปเทรดในกรอบที่สูงขึ้น
ครับ
นะครับผม
ก็ใช้ดูเรื่อง timing จุดเข้าซื้อจุดไหนที่มันได้เปรียบก็สามารถดูได้จากเรื่องของเทคนิคนะครับ
ใช่มีกราฟของหุ้นเป็นตัวตัวด้วย
ตัวถัดมานะครับเรื่องของ derivative นะครับก็คล้ายๆกับตัว technical เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามัน
ครับผมแต่เป็นอีก product หนึ่ง
ซึ่งอยู่ในตลาดที่เราเรียกกันว่าตลาดฟิวเจอร์นะครับก็ในตลาดฟิวเจอร์เองนะครับก็จะมี
ครับผม
หลาย product เลยนะครับยกตัวอย่างเช่น SET50 Index Future เราก็มีมุมมองนะครับมีชาร์ตเทคนิคให้ดูว่า จังหวะนะครับในการเข้าไปซื้อขาย ในมุมมองของเทคนิคเนี่ย
ครับ
จังหวะไหนที่น่าสนใจ
แล้วก็ในแต่ละซีรีส์มันเป็นยังไงนะครับแนวรับแนวต้านราคามันเป็นยังไงนะครับ
ครับ ครับผม
นอกจากนี้ derivative ก็มีหลายๆ product
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น single stock future นะครับก็คือคล้ายๆกับหุ้นแหละนะครับแต่ว่าเป็น
อืม
future มันจะ leverage ขึ้นมาหน่อย
ครับ
แบบว่าลงทุนขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ
ใช้เงินน้อยซื้อได้เยอะนะฮะ
อะไรพวกนั้นนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะมีมาให้ติดตามกันนะครับซึ่งก็จะส่วนใหญ่ก็จะประกอบด้วยเทคนิค
ครับ
นั่นแหละนะครับเพราะว่าพอมัน leverage สูงเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็เลยต้องมีจับจังหวะเล่นกันเร็วหน่อยมันไม่เชิงว่าจะยาวกันมากนักนะครับผม
มุมมองเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเรื่องของ ดอกเบี้ยเองก็มีให้ดูเหมือนกันนะรวมถึงทองคำเองนะครับวัตถุที่มัน
ครับผม
มีค่านั้นก็มีให้ดูเหมือนกันนะครับในส่วนของ derivative นะครับ
ใช่เพราะว่า Futures เองก็มีพวก Product ที่มันเป็นค่าเงินทองคำอะไรพวกนั้น
ครับ ต่อมาเรื่อง Fund Flow นะครับในตัวของ paper ของ Zoom เองเนี่ยก็มีส่วนที่น่าสนใจแล้วค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกันก็คือเรื่องของ Fund Flow ในการซื้อขายของนักลงทุนต่างชาตินะครับ
ครับ แต่ละกลุ่มทำอะไรกันอยู่นะครับมันก็จะมีกลุ่มหลักๆนะครับในตลาดไทยอย่างเช่นพวกเรานะครับรายย่อยนะครับหรือว่าที่เราไปลงทุนพวกกองทุนนักลงทุนสถาบัน
ครับ ครับ
หรือว่าพอร์ตโบรกเกอร์ที่เป็น prop trade ต่างๆนะครับแล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งก็จะเป็นพวกนักลงทุนต่างชาติเนาะเพราะว่าตลาดหุ้นเนี้ยนะครับเวลาเราเล่นเงินมันก็หมุนกันอยู่ในนี้ของไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนรายย่อยสถาบัน
ครับ
prop trade เงินหมุนกันอยู่นี้แต่บางช่วงบางเวลามันจะมีจังหวะที่นักลงทุนต่างชาติเข้ามาสะสม ก็เหมือนเขาเนี่ยเอาเงินมาใส่เพิ่มนะครับ
ครับ
เติมเงินเข้ามาในแท้งน้ำของเราให้มันใหญ่ขึ้นก็มีโอกาสที่จะผลักดันราคาหุ้นขึ้นไปได้ นะครับซึ่งบางครั้งโดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
สัก10ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่มันมีเรื่อง unwind carry trade เรื่องเงินไหลกลับนะครับเงินไหลออกอะไรพวกนี้ครับมันก็จะมี สัดส่วนต่างชาติที่ลดลงไปนะครับซึ่งตรงเนี้ย
ครับผม
เราตามง่ายๆได้นะครับอันนี้ในรูปด้านขวานะครับจะเป็นอินโฟกราฟิกนะครับอันนี้
ครับ
สามารถติดตามได้ทั้งในFacebook นะครับ Twitter หรือว่าในStory ของ LINE เรา
ครับ
นะครับซึ่งอันเนี้ยเราจะมีเป็นเส้นเลย
ครับ
แต่ละเส้น
อันนี้ก็ ถ้าใครไม่ถนัดดูตัวเลขนะครับก็ดูการซื้อขายสะสมนะครับให้ดูด้วยนะครับว่าทิศทางในการซื้อขายสะสมของนักลงทุนในแต่ละประเภทเนี่ย
มันเป็นยังไง
เขามีทิศทางยังไงบ้างนะครับยกตัวอย่างอย่างในชาร์ตนี้เนี่ยเราจะเห็นเส้นสีเหลืองเข้มๆนะครับ ก็เป็นส่วนของ foreign investor นะครับก็เราจะเห็นได้ว่า ตั้งแต่ไตรมาสที่4เนี่ยก็มีการซื้อสะสมมาตลอดเลยนะครับจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ค่อยมีการขายออกไปเท่าไหร่นะครับก็สามารถดูผ่าน ตัวของอินโฟกราฟิกตัวนี้ได้นะครับ นั่นคือเป็นเรื่องของ Zoom นะครับก็คือเป็นภาพของกลยุทธ์รวมๆในแต่ละวันที่เรานำเสนอให้นักลงทุนท่านได้ติดตาม
ติดตามกันได้ทุกวันนะครับผม
ครับผม ตัวต่อมานะครับเป็นเรื่องของ Special Report นะครับอีเวนต์สำคัญนะครับเราก็จะมีติดตามนะครับแล้วออกบทวิเคราะห์ด้วยนะครับว่าเรามีมุมมองยังไงต่ออีเวนต์ในแต่ละอีเวนต์นะครับ
ใช่เพราะว่าในภาพของเศรษฐกิจนะครับมันก็จะมี ประเด็นนะครับมีสถานการณ์ต่างๆอย่างสดๆร้อนๆนะครับก็จะมีเรื่องของกนง.
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
เพิ่งออกเลย
วันก่อนนะครับต้นสัปดาห์ก็เป็นเรื่องเงินเฟ้อนะครับอย่างตัวอย่างที่เราเอามาให้ดูเนี้ยก็จะเป็นตัว
ครับ
paper เงินเฟ้อเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งพอเงินเฟ้อปุ๊บที่มันเซอร์ไพรส์นะครับ
สมัยตลาด
เราก็ต้องตลาดก็จะอยากรู้เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นถ้านักลงทุนอยากรู้เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวกับการลงทุนยังไงนะครับทางเราเนี่ยก็ได้เขียนออกมาแล้วไปติดตามกันได้นะครับซึ่งใน
ครับ
paper ลักษณะแบบนี้ก็จะมีออกมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
เงินเฟ้อดอกเบี้ยน้ำมันอะไรพวกนี้มีหมดนะครับ
Fund Manager Survey ก็มีนะครับว่ามุมมองของเหล่า Fund Manager ทั้งหลายเนี่ย
ครับในอเมริกา
มีมุมมองยังไง มีมุมมองยังไงต่อเศรษฐกิจเราก็มีตามเรื่องนี้เหมือนกันออกเป็น Special Report อยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับ
นี่จะเป็นตัวของอัตราเงินเฟ้อไทยนะครับที่พี่บิ๊กพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ตัวอย่างก็ ใช่
FOMC ก็มีการประชุมของ
ใช่ครับก็อย่างเมื่อวานเป็นกนง.นะครับก็เป็นของไทยเนาะของฝั่งสหรัฐซึ่งก็มีผลนะครับกับทางไทยเองจริงๆพวกเราสองคนก็มาเล่าในหลายวาระแล้วนะครับว่าดอกเบี้ย
ครับ
สหรัฐมันเป็นยังไงนะครับ FOMC นี่ก็คือการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่จะกำหนดพวกดอกเบี้ยนโยบายหรือว่านโยบายการผ่อนคลายหรือว่าการตึงตัวทางการเงินขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะมีติดตามเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ครับผม ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ weekly monthly และ quarterly นะครับที่เรามีการออกบทวิเคราะห์มาเพื่อที่จะทำให้นักลงทุนนั้นมีมุมมองนะครับในแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนรวมไปถึงแต่ละ
ครับ ใช่ครับ
quarter เลยนะครับว่ามุมมองในการเปลี่ยนแปลงของเรื่องภาพเศรษฐกิจกับการลงทุนนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงขึ้นบ้างนะครับ
ใช่ก็คือเรียกได้ว่าเรามาแบบอัปเดตให้ฟังกันอย่างท่านนักลงทุนอาจจะไม่ได้ติดตามตลาดตลอดเวลาสัปดาห์ผ่านที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง paper เดียวอยู่เลยนะครับว่าเอ๊ะมันเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นนะครับแล้วสัปดาห์หน้าล่ะต้องติดตามอะไรนะครับมุมมองของเราเป็นยังไงในการเคลื่อนไหวสัปดาห์หน้าจากแต่ละ
ใช่ครับ
factor นะครับแต่ละ factor นั้นถ้าออกมาดีกว่าคาดแย่กว่าคาดผลจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็หุ้นที่เราแนะนำรายสัปดาห์จะเป็นยังไงนะครับ
ก็ดูได้ในบทวิเคราะห์ของ Weekly Report นะครับก็มีออกมาให้ทุกสัปดาห์นะครับ ตัวต่อมาตัวของ Monthly Report นะครับเราก็จะมี เรื่องสำคัญนะครับอย่างหัวข้อที่มีใน Monthly Report เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของปัจจัยสำคัญนะครับสำหรับเดือนที่กำลังจะมาถึงว่ามีปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและการลงทุนนะครับ
ครับ
ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของสรุปสภาวะ
เดือนที่ผ่านมา
ของตลาดหุ้นไทยในเดือนที่ผ่านมาว่าที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยนั้นเจออะไรมาบ้าง
ครับ
นะครับ นอกจากตลาดหุ้นไทยแล้วก็ยังมีตลาดหุ้นโลกด้วยนะครับก็มีปัจจัยบวกปัจจัยลบนะครับสำหรับเดือนที่ผ่านมาในตลาดหุ้นโลกนะครับว่าหุ้นโลกในแต่ละที่นั้นมีปัจจัยอะไรที่มันเป็นบวกเป็นลบที่ผ่านมาบ้างนะครับ
ใช่ ติดตามเศรษฐกิจได้ติดตามตลาดได้ในรายเดือนนะครับ
ใช่ฮะ และเราเองก็มีพอร์ตการลงทุนนะครับประจำในแต่ละเดือนนะครับอย่างเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเราก็มีนะครับแล้วก็เราก็ยังมีสรุปมาให้นะครับว่าในเดือนที่ผ่านมาเราแนะนำหุ้นอะไรไปบ้างแล้ว
ครับ
performance ของหุ้น
เป็นยังไงนะครับดีกว่าตลาดแย่กว่าตลาดยังไงนะครับแล้วก็มีคำแนะนำยังไงต่อไป
มันเป็นยังไงบ้างนะ
นะครับผมซึ่งเราก็ได้สรุปตัวหุ้น
นะฮะ
สำหรับในเดือนนี้นะครับให้ดูนะครับว่าเอ๊ะในแต่ละตัวที่เราเลือกมาเนี่ยตัวเขามี story อะไรนะครับท่านนักลงทุนก็มาติดตามอ่านได้นะครับว่าเอ๊ะตัวนี้
ครับ
story ประมาณนี้มันเข้ากับเราฮะเราก็ สมเหตุสมผลนะ
ครับ
ลงทุนหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับระยะเดือนถัดไปอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถมาดูกันได้นะครับ
ครับ และสุดท้ายก็จะเป็น paper ที่ค่อนข้างใหญ่เลยของเรานะครับตัวของ Quarterly Report
ครับ
นอกจากมี paper ที่ เป็น paper ใหญ่แล้วเรายังมีสัมมนาด้วยนะครับในทุก Quarterly เลยที่เรามีการจัดกันในเรื่องของ Quarterly Report นะครับ ในภาพของ Quarterly Report ใน paper เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของเรื่อง Market Outlook ภาพรวมของตลาดนะครับว่า
ครับ
ตลาดเนี่ยมันควรจะ
เป็นยังไง
เป็นยังไงบ้างนะครับตัว index ที่เหมาะสมสำหรับแต่ละ quarter ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราประเมิน index ตัวนี้มายังไงเนี่ย เราก็มีเขียนบอกให้ทุกท่านได้อ่านด้วยนะครับว่าแต่ละปัจจัยที่เราหยิบมาใช้เนี่ยมันถูกคิดมายังไง
ใช่ซึ่งแฟนคลับของเราเนี่ยคงได้ฟังกันหลายรอบแล้วนะครับรู้วิธีของเราแล้วนะครับก็เป็นวิธีการทางสถิติด้วยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเห็นว่าเรามีดัชนีเนี่ยออกมารายงานอยู่ตลอดนะครับ
ใช่ครับ ดังนั้นก็จะมีเรื่องปัจจัยเสี่ยงนะครับอย่าง quarter 2ที่ผ่านมาเองเนี่ยเราก็มีการพูดถึงในเรื่องของตัวเงินเฟ้อสหรัฐก็เราก็ตามมันตลอดนะครับรวมไปถึงเรื่อง stagflation เราก็พูดไปแล้วนะครับสำหรับ quarter ที่2 ดอกเบี้ยก็มี
ครับผม ก็คือเงินเฟ้อสูงการเติบโตเศรษฐกิจต่ำ
ใช่ครับ
นะครับ
แต่ดอกเบี้ยก็มีการพูดถึงไปบ้างนะครับก็สามารถ ติดตามในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงสำหรับแต่ละ quarter ผ่านตัว quarterly report ได้นะครับ
ใช่ครับอย่างถ้าย้อนกลับไปนะครับตอนนั้นเราพูดตอนนี้เห็นไหมครับก็พูดถึงกันเป็นปัจจัยที่มากระทบตลาดอยู่ตลอดนะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับพอเดี๋ยวไตรมาสหน้าเราจะมองไปข้างหน้านะครับแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังกันก่อน
เริ่มมากันแล้ว ครับ คือถ้านักลงทุนอ่านก่อนก็จะมีไอเดียที่นำตลาดไปก็จะเห็นภาพในทางข้างหน้าก่อนคนอื่นครับ
ใช่ครับพอถึงเวลาแล้วมาวันนี้เฮ้ยอ๋อตรงนั้นน้องบิ๊กบอกไว้แล้วนี่ว่าต้องทำยังไงนะครับสถานการณ์มันจะเป็นยังไงแล้วก็แนวโน้มมันจะเป็นยังไงครับ
นะครับมาอ่านได้ ใช่ หุ้นที่แนะนำนะครับเป็นธีมในแต่ละ quarter ก็มีเหมือนกันนะครับ investment theme ที่เราหยิบมา อย่าง quarter ที่2เนี่ยเป็นเรื่องอะไรนะครับที่ เราแนะนำเข้ามา
ครับในธีมของวันนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นเรื่องของ bond yield
Bond yield high bond yield หุ้นไหนได้ประโยชน์จาก high bond yield
ครับใช่
ตอนนั้นนี่ bond yield ไทยยังไม่ค่อยสูงมากเลยครับวันนี้นี่ก็ไต่ขึ้นมาเลย
ใช่ พุ่งขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับเวลา bond yield มันปรับขึ้นเนี่ยต้นทุนทางการเงินนะครับในการกู้ของธุรกิจต่างๆมันก็จะสูงขึ้น
ครับ
นะครับเพราะงั้นเนี่ยในเชิงของหุ้นที่เราน่าจะเลือกนะครับมันก็ควรจะเป็นกลุ่มที่หนี้ไม่สูงนะครับเวลาดอกเบี้ยมันขึ้นเฮ้ยต้นทุนไม่ขึ้น ต้นทุนเราขึ้นน้อยกว่าคู่แข่งเราที่เขากู้กันเยอะๆนะครับอันนี้เนี่ยแหละมันก็จะเป็นแบบถ้าเรามองไปข้างหน้าแล้วเรารู้แล้วว่าดอกเบี้ยมันจะขึ้นทิศทางแนวโน้มมันจะเป็นยังไงเนี่ยเราสามารถเอามาประยุกต์กับการเลือกหุ้นเลือกกลุ่มที่จะเป็นผู้ชนะได้นะครับ
ครับ Investment Team ก็มีหุ้นนะครับพอร์ตหุ้น Stock Selection ทั้ง Small Cap ทั้ง
ครับ
Big Cap แนะนำให้ด้วยว่า quarter นี้ถ้าคนที่ชื่นชอบหุ้นที่ตัวเล็กๆหน่อยนะครับ
อืม
ก็สามารถดูตัว Small Cap ได้หรือใครที่ชอบหุ้น
ครับ
Value หน่อยนะครับไม่อยากจะเสี่ยงมากเนี่ย
อืม
ก็ดูพอร์ต Big Cap ที่เราหยิบมาให้ในแต่ละ quarter ได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
และสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการสรุป portfolio นะครับที่เรามีการแนะนำไปในช่วง quarter ที่ผ่านมานะครับเราเองก็มี portfolio ของเราทั้ง Big Cap ทั้ง Small Cap ให้นักลงทุนได้ติดตามกันอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็มีการสรุปให้ฟังนะครับว่าผลตอบแทนนะครับหรือความเสี่ยงเองนะครับถ้าเทียบกับตลาดเนี่ย
อืม
มันมี performance เป็นยังไงบ้างชนะไหมหรือว่าเราอาจจะอ่อนกว่าตลาดในบางช่วงหรือเปล่า
ครับ ครับผม
นะครับก็ติดตามได้จากเรื่องของ performance ของ portfolio นะครับใน quarterly report นะครับ
ครับ
ก็โดยรวมนะครับเราก็มีการ หยิบในเรื่องของภาพกลยุทธ์ที่เป็นบทวิเคราะห์ทั้งหมดมาให้ทุกท่านได้
ครับผมก็จะเห็นได้ว่านะครับบทวิเคราะห์เรามีหลาย
ฟังกัน
time frame เลยนะครับท่านนักลงทุนเนี่ยมีความหลากหลายนะครับบางคนลงสั้นนะครับบางคนลงยาวนะครับบางคนดูในระดับไตรมาสเนี่ยตามเราได้หมดนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีมุมมองทั้งทางด้านเศรษฐกิจนะครับกลยุทธ์แล้วก็เทคนิคนะครับมาเพื่อประกอบนะครับให้แต่ละท่านที่ลงทุนในหลากหลายสไตล์
ครับ
นะครับไม่ว่าแล้วก็ในเรื่องของชุดหุ้นเองนะครับมีให้เลือกทั้งหุ้นใหญ่หุ้นเล็กบางคนชอบมันๆหน่อยหุ้นเล็กบางคนเน้นภาพที่นิ่งๆนะครับเป็นการออมเป็นหลักอะไรพวกนี้ก็จะเป็นหุ้นใหญ่นะครับมีมาให้เลือกนะครับเราพยายามตอบสนองนักลงทุนในทุกๆกลุ่มนะครับแล้วก็มีคอนเทนต์ที่จะค่อนข้างแบบ
ครับ
ประกอบการลงทุนได้ที่ตามเทคนิคนะครับหรือว่าตามวิแนวทางการลงทุนของท่านนักลงทุนแต่ละท่านนะครับ
ครับผม
ก็ในสัปดาห์หน้านะครับเราก็จะมาต่อในภาพที่เป็นบทวิเคราะห์ในปัจจัยพื้นฐานนะครับอันนี้ต้องขอบอกไว้นะครับว่าการวิเคราะห์ปัจจัยทางพื้นฐานของทางบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทย XSpring ของเราเนี่ยก็มีวิธีทางค่อนข้างเฉพาะนะครับอันนี้เราก็เคยแชร์ไปแล้วในหลายรอบนะครับคราวนี้เราจะเอาตัว paper จริงๆมาชำแหละนะครับมาแกะให้ดูนะครับว่า บทวิเคราะห์นี่เขียนยังไงแนวทางที่เราบอกเราคิดเนี่ยมาจาก earning yield นะครับมาจากการยึดโยงเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เรา จะได้รู้กันในสัปดาห์หน้านะครับซึ่งรวมไปถึงการที่เสร็จออกมาแล้วหุ้นเสร็จออกมานะครับ Universe ของเราหุ้นมีทั้งหมดกี่ตัวกี่ตัวเนี่ยนะครับแล้วเลือกตัวไหนนะครับพอร์ตมันเป็นยังไงนะครับมีพอร์ต Big Cap Small Cap แล้วเอาไปใช้งานยังไงท่านนักลงทุนเอาไปประกอบการลงทุนได้ยังไง
ครับ
รอติดตามกันได้ในสัปดาห์หน้านะครับ
ครับผม
ก็สำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาก็จะมีเท่านี้นะครับฝากติดตามเรา2คนได้ในรายการ SET UP ติวเข้มทุกเรื่องการลงทุนนะครับทาง Facebook YouTube ของกรุงไทย XSpring ทุกเช้าวันเสาร์ 10 โมงเช้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ